สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนช่อง Bowbarbies นะคะ วันนี้โบมีคนติดตามครบ ห้าร้อย คน Congratulations ตบมือให้ตัวเองหน่อย ก็มาบอกทุกคนเกี่ยวกับการย้ายถิ่นฐานของโบ เรียกว่าย้ายถิ่นฐานแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าโบบอกไว้ก่อนนะโบไม่ใช่ทนาย ไม่ใช่เอเจนซี่รับทำเอกสาร ไม่ไม่ใช่คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะคะ ฉะนั้นก็ฟังข้อมูลโบได้ แต่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อจริงหรือไม่จริงนี่ก็เก็บไปพิจารณาเอง แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็โบไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับข้อมูลนี้นะคะ อันนี้เป็นประสบการณ์จากโบคนเดียวนะ เล่าความก่อนว่าเวลาเราจะไปต่างประเทศเนี่ย ทุกคนจะไปต่างประเทศ ทุกคนจะต้องมีอะไรบ้างที่เป็นเหมือนบัตรประชาชนของเรา แล้วไปใช้ที่ต่างประเทศ เราไม่สามารถมีแค่บัตรประชาชนไทยแล้วเราไปต่างประเทศได้เลย สิ่งที่เราต้องมีก็คือพาสปอร์ต พาสปอร์ตคืออะไร เดี๋ยวโบจะโชว์ให้เห็นตรงนี้นะคะ พาสปอร์ตก็คือเล่มๆนะคะ สมุด เขาเรียกว่าพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนะคะ นั่นคือพาสปอร์ต แล้วก็ของไทยเนี่ยพาสปอร์ตจะเป็นเล่มสี สี สีน้ำตาลแหละอะ ก็แต่ละประเทศเนี่ยจะมีสีแตกต่างกันไป เหมือนสหรัฐเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งเขาจะเรียกว่า blue passport อ่า มีสีเขียวที่เคยเห็นนะคะ สีเขียว แล้วก็สีแบบเรา แล้วก็สีแดง มีหลากหลาย แล้วแต่ แล้วแต่ประเทศว่าเขาจะใช้อะไร แล้วก็สำหรับอเมริกาที่โมมา โบมาเนี่ย อ่า โบมาด้วยวีซ่าแต่งงาน คือวีซ่าอเมริกามีหลายประเทศมาก อ่ะ พูดถึงวีซ่า วีซ่าคืออะไร อ๋อ วีซ่าก็คือเหมือนเป็นเอกสารที่เราจะต้องขอต่อประเทศนั้นๆว่าเราอยากจะไปประเทศเขา เรามีจุดประสงค์จะไปประเทศเขา จะไปอยู่ถาวรแบบโบ หรือว่าจะไปอยู่เป็นครั้งคราว เป็นระยะเวลาหนึ่ง ไปทำเพื่อจุดประสงค์จุดประสงค์หนึ่งเขาเรียกว่าชั่วคราว ซึ่งวีซ่าเนี่ยจะเป็นกระดาษแผ่นเล็กๆนะคะ ก็แปะอยู่ในพาสปอร์ตอีกที แต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ บางประเทศเราไม่ต้องขอวีซ่า เราใช้แค่พาสปอร์ตเล่มเดียว แล้วก็ไปได้เลย เช่น ญี่ปุ่น ทำไมคนเที่ยวไป คนไทยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะ เพราะไม่ต้องขอวีซ่า ก่อนหน้านี้เราเคยต้องขอวีซ่า แต่ว่าตั้งแต่เขาญี่ปุ่นเขาเปิดฟรีวีซ่าให้คนไทย ฟรีวีซ่าก็คือไม่ต้องขอวีซ่า มีแค่พาสปอร์ตก็บินไปได้เลย คนไทยก็เลยไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก ไปนับดูเลยนะ คนไปเที่ยวญี่ปุ่นเยอะมาก ยกเว้นดิฉัน ยังไม่เคยไปญี่ปุ่น <laughs> ไปที่อื่นแทน แล้วที่ไหนมีฟรีวีซ่าอีกบ้างสำหรับคนไทยนะคะ ก็มีสิงคโปร์ สิงคโปร์มีแค่พาสปอร์ตไปได้เลย แล้วก็ไต้หวันที่โบไปมาเกาหลี อะไรแบบนี้ค่ะ คือเขาเรียกว่าวีซ่า on arrival ไม่ใช่ไม่มีวีซ่านะ วีซ่า on arrival ก็คือพอเราไปถึงก็ตมก็จะให้คนตรวจคนเข้าเมืองที่อยู่ในกล่องค่ะ ที่เขานั่งอยู่ในกล่อง เขาก็จะให้เราตรงนั้นเลยว่าให้กี่วัน อย่างเช่นไต้หวันให้ สามสิบ วัน ฟิลิปปินส์ สามสิบ วันเหมือนกัน อันนี้คือคนไทยไปเที่ยวได้เลยนะคะ ก็เจ้าวีซ่าเนี่ย บางประเทศก็ไม่ยอมให้คนไทยเข้า ถ้าเราไม่ขอไปก่อน เราก็ต้องขอไปก่อน เช่นอเมริกา อเมริกาเป็นประเทศที่เข้ายากมาก ยากแบบยากมาก แต่ประเทศอเมริกาเข้าประเทศอื่นง่ายนะ เข้าใจไหม คือมันเป็นอะไรที่เราต้องเข้าใจพื้นฐานก่อนว่า อ๋อ จะมาอเมริกา มีพาสปอร์ตแล้วต้องมีวีซ่า ซึ่งวีซ่าที่คนไทยโดยทั่วไปทำมาเยอะที่สุดเลย ก็คือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ วีซ่าท่องเที่ยว หรือเขาเรียกว่า บี วัน ประเภท บี วัน บี วัน วีซ่า วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยแหละ มาอเมริกา ซึ่งอเมริกาเนี่ยจะอนุญาตให้คนเข้ามาเที่ยวเนี่ย ระยะเวลาของวีซ่าเนี่ยให้ หก เดือน ห้ามอยู่เกิน ถ้าอยู่เกินแสดงว่าอยู่ over วีซ่า over ที่เขาให้ไป ก็จะเหมือนถ้าโดนจับก็โดนดำเนินการตามกฎหมาย แล้วก็โดนส่งกลับประเทศ โดนแบล็คลิสต์ไม่ให้เข้าประเทศอเมริกาอีกอะไรแบบนี้มันก็จะยุ่งยากในขั้นตอนนะคะ ก็โบไม่ขอเข้าไปพูดถึงตอนนั้นละกัน โบเอาประสบการณ์ของโบที่ทำวีซ่าแต่งงานแล้วกันนะ ซึ่งวีซ่าเนี่ยอเมริกาเนี่ยจะว่าเขาบอกว่าจะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่าย แต่โบว่าไม่ง่ายนะ วีซ่าอเมริกาโบขอมาสองครั้ง โบขอตอนเป็น au pair ก็คือมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กแล้วก็มาเรียนภาษาเนี่ย ก็เรียกว่า เจ วัน อ่า อีกอันนึงก็คือวีซ่าแต่งงาน ไอ อาร์ วัน ที่โบได้มา โบได้วีซ่ามาสองรอบแล้วนะคะ มาอเมริกา ซึ่งโบไม่เคยไปลองวีซ่าท่องเที่ยวเลย เพราะว่าโบมีความรู้สึกว่าวีซ่าท่องเที่ยวคนได้น้อยมาก แล้วโบก็มี plan มาแล้วว่าจะมาอยู่ถาวรที่นี่ก็เลยไม่ไม่จำเป็นจะต้องขอวีซ่าท่องเที่ยว ก็ยกยอดไปสำหรับวีซ่าอเมริกานะคะ อันนี้โบบอกอีกรอบนะ โบไม่ใช่ทนาย ไม่ใช่นักกฎหมาย ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียแค่มาแชร์ให้ฟังในภาษาพูดกับเพื่อนๆ เหมือนแชร์ให้เพื่อนฟังว่าเออ ที่ฉันมาอเมริกาเนี่ยฉันมายังไง ฉันเป็นยังไงอะไรยังไง อ่า เหมือนมาแชร์ข้อมูลกันประสบการณ์เนาะ ก็อเมริกาเองเนี่ยจะแบ่งวีซ่าเป็นเท่าที่ใหญ่ๆนะ เท่าที่โบอ่านหาข้อมูลมาก็คือสองประเภท ก็คือวีซ่าถาวร เขาเรียกว่า immigrant visa กับวีซ่าชั่วคราว อ่า อันนี้ temporary visa ก็คือวีซ่าชั่วคราว มาแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง มาอยู่ ห้า ปี สิบ ปีกลับ มาอยู่ทำธุรกิจ มาแป๊บเดียวมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือวีซ่าชั่วคราว แต่ถ้าวีซ่าถาวรก็คือเราจะต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่นี่ เช่นแต่งงาน ใช่ไหม ได้ ได้อะไรนะเขาเรียกกรีนการ์ดลอตโต้หรืออะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวโบจะมาพูดรายละเอียดอีกที ทีนี้มาพูดถึง วีซ่า ประเภทไหนบ้าง เยอะมากเนี่ยโบจดมาเยอะมากที่เป็นวีซ่าถาวรหรือว่าวีซ่าชั่วคราวสำหรับเอาวีซ่าถาวรก่อนนะ ถาวรที่โบทำก็คือย้ายที่อยู่เนี่ย ก็จะมีเรียกว่า ซี อาร์ วัน ซี อาร์ วัน คือแต่งงานจดทะเบียนกันนะคะ วันที่จดทะเบียนน้อยกว่า สอง ปี วันที่เราเข้าสหรัฐอะ น้อยกว่า สอง ปีเราจะได้ ซี อาร์ วัน ซึ่งความซับซ้อนของ ซี อาร์ วัน คืออะไร ความซับซ้อนของ ซี อาร์ วัน คือเวลาเรามาถึงอเมริกา เราจะได้ใบเขียว ใบเขียวก็เหมือนบัตรประชาชน บัตรประชาชนสำหรับคนที่ย้ายถิ่นฐานมานะ ไม่ใช่ไม่ได้เป็นเหมือนเหมือนคนที่เกิดที่นี่นะ คนละเรื่องกัน เขาเรียกว่าใบเขียว เราจะได้ใบเขียว สอง ปี พอหลังจากใบเขียว สอง ปี สอง แล้วก็ สิบ มันจะมีเลยว่าถือใบเขียว สอง ปี ในระยะเวลาเท่านี้ ก็จะขอใบเขียว สิบ ปี ถ้าในระยะเวลารวมกันเนี่ย เราถือใบเขียวครบ กี่ปี สองปีกว่าอะไรก็ว่าไป มันจะมีข้อรายละเอียดเยอะแยะ โบจำไม่ได้แบบเป๊ะๆนะ ต้องไปหาเองนะคะ ก็จะขอสัญชาติอเมริกันได้ จากการแต่งงานกับ ผู้ชายคนนี้หรือการแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ ซึ่งความยากก็คือเวลาเราจะเปลี่ยนจาก สอง ปี ใบเขียว สอง ปีเป็น สิบ ปีอ่ะ มันจะต้องใช้ข้อมูลสนับสนุนของการแต่งงานที่เราแต่งเข้ามา ว่าเรายังอยู่กันดีไหม เราหย่ากันแล้วยัง เราทำงานไหม ความสัมพันธ์เป็นยังไง คือมันต้องใช้ข้อมูล backup ซึ่งรายละเอียดมันเยอะมาก อันนี้เราต้องคนที่กำลังจะย้ายมาที่นี่เหมือนโบเนี่ยต้องหาข้อมูลดีๆนะคะ ไปดูเลยใน Facebook มันจะมีเพจกลุ่มคนไทยวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าไปดูเลย ทุกคนก็จะมาช่วยเหลือกันอะไรกันเรื่องวีซ่าละเอียดอ่อนนะ มันละเอียดอ่อน เราจะต้องหาข้อมูลดีๆ เพื่อที่จะเจอปัญหาน้อยที่สุด ส่วนวีซ่าที่โบได้มาคือวีซ่าแต่งงานเหมือนกัน แต่ตอนที่โบทำวีซ่าโบจดทะเบียนกันนานเกิน สอง ปี ระยะเวลาที่จดทะเบียนจนกว่าจะได้วีซ่าเนี่ยมันนานเกิน สอง ปีของโบนี่ สาม ปีเลยแหละ ก็โบจะได้เป็นพอมาถึงที่นี่มันจะเรียกว่า ไอ อาร์ วัน นะ โบก็จะได้วีซ่าจะได้กรีนการ์ดจะได้ใบเขียวได้ สิบ ปีเลย โบไม่ต้องไปรอ สอง แล้วก็ สิบ โบจะข้ามมาที่ สิบ เลย เพราะว่า สอง ปีเนี่ยมันเหมือนใบเขียวใบแรกมันเหมือนกัน การ อ่าอะไรนะยืนยันอะว่าชีวิตคู่เราจะอยู่รอดผ่านพ้น สอง ปีนี้ได้อะ แล้วถ้าเราแต่งงานกันมากกว่า สอง ปีแล้วอะเขาเขาเห็นแล้วอย่างเงี้ยพอเราเข้ามาถึงอเมริกาเราก็จะได้ใบเขียว สิบ ปี ซึ่ง ใบเขียว สิบ ปีนี่ดีกว่าใบเขียว สอง ปียังไง ใบเขียว สิบ ปีถ้าเราถือครบอ่าสองปีกว่าเราไปขอสมัครสัญชาติอเมริกันได้เลยเราก็จะได้เป็นคนอเมริกา จะได้มี Blue Passport แล้วก็ถ้าสมมติเราเกิดทุลักทุเลเกิดมีปัญหาต้องหย่ากับสามี ใช่ไหม ก็ เราถือใบเขียว สิบ ปีนี่ครบ ห้า ปี เราก็สามารถจะขอยื่นสอบสัญชาติอเมริกันได้เองเลย นั่นคือความดีงามของใบเขียว สิบ ปี ซึ่งมันทำให้เราลดขั้นตอนไปเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้นะโบเชียร์นะ เชียร์ทุกคนว่าถ้าเป็นไปได้อะแต่งงาน พยายามให้วันที่เข้ามาถึงอเมริกา ให้เราครบ สอง ปีก่อน ถ้าเราครบ สอง ปีเราบอกตม.ได้เลยนะ ว่าเฮ้ฉันแต่งงานครบ สอง ปีแล้วนะ เพราะเขาจะถามเรานะ เขาถามย้ำ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนประเภทวีซ่าให้ว่า อ๋อ จาก ซี อาร์ วัน เป็น ไอ อาร์ วัน แล้วเราก็จะต้องข้าม เราจะได้ข้ามขั้นตอนการขอใบเขียว สอง ปี แล้วต้องมาขอ สิบ ปี ซึ่งทุกขั้นตอนใช้เงินหมดนะคะ ใช้เงินหมด ฉะนั้น ฉะนั้นสำคัญเลยเนี่ย เงิน แล้วเราจะ เอิ่ม คือมันไม่ใช่ถูกๆอ่ะ บางคนมานะ ก็กว่าจะได้ปรับสถานะ กว่าจะได้ขออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรื่องเงินนี่แหละสำคัญ อ่า ต่อไปพูดยาวเลย ต่อไปวีซ่าอะไรอีกอะ ถาวรก็เป็นเขาเรียก เค ทรี แต่ เค ทรี เนี่ย เค สาม เนี่ย ไม่ค่อยเห็นนานแล้วนะ เป็นวีซ่าที่เข้าอเมริกา มารอ มารอวีซ่าแต่งงานอีกที อะไรประมาณนั้นน่ะ เออ แต่โบไม่ ไม่ ไม่เห็นมีใครทำได้เลย เคยปรึกษาทนาย ทนายบอกว่าไม่มี ส่วนต่อไปเป็นวีซ่าพวกบุตรบุญธรรม พวกบุตรบุญธรรมที่เขารับ รับบุตรบุญธรรมนะคะ เป็น ไอ อาร์ สอง ไอ เอช สาม ไอ อาร์ สี่ ไอ เอช สี่ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นครอบครัว อ่า ของ ของคนที่ได้ สมมุติโบแต่งงานกับฝรั่ง แล้วโบได้ ซี อาร์ วัน แต่ลูกโบอ่ะ ไม่ใช่ลูกฝรั่ง ไม่ได้มีสัญชาติอเมริกัน ลูกโบก็จะเป็น ซี อาร์ ทู เนี่ย ถ้าสมมุติว่าโบเป็น ไอ อาร์ วัน ลูกโบก็จะเป็น ไอ อาร์ ทู อ่า ลูกที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด นะ รู้สึกอะที่เอามาได้อะ เอามาได้พร้อมกันเลยนะคะ ก็อันนี้แหละมันจะมีรายละเอียดทุกคนต้องไปหากันเอง ส่วนพวกวีซ่านักเรียน อันนี้เขาก็เอา เอาลูกเอาเมีย เอา เอาลูกเอาสามีมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะคะ พวกวีซ่านักเรียนนี่เขาขอได้เขาเรียกว่า ส่วนคนที่ถือกรีนการ์ดที่นี่ ผู้ชายมีกรีนการ์ดมีใบเขียวยังไม่ได้เป็นสัญชาติ ขอให้ภรรยาที่ไทยสมมุตินะ ก็ขอได้ ใบเขียวขอใบเขียวก็ได้ ใบเขียวขอใบเขียวจะนานกว่าที่สัญชาติอเมริกันขอให้คนให้ภรรยา ใบเขียวขอให้ภรรยากับสัญชาติขอให้ภรรยาเขาจะให้อภิสิทธิ์แก่สัญชาติก่อนนะที่จะเอาคนเข้ามา ส่วนจะมีอีกวันอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Diversity Visa ดี วี Visa หรือว่า Green Card Lotto เคยได้ยินไหม ใบเขียวลอตเตอรี่ อันนี้ไอ้ใบเขียวลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นใบเขียวที่ใช้เพื่ออ่าให้วีซ่าเพื่อความหลากหลาย ของประชากรก็คืออยากอเมริกาไม่ได้มีแค่คนขาวนะ หรือคนดำ อเมริกามีความหลากหลายทางเชื้อชาติมาก ที่โบเคยเจอนะ เอาที่โบประสบการณ์และได้รู้จักคนนะ ที่แบบแปลกๆเลยเนปาลซึ่งโบไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีคนเนปาลที่นี่เนปาลีเยอะมาก เขามีเป็น community โบเคยไปร่วมงานเลี้ยงเขาแบบ เฮ้ย อยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยภูฏาน ใช่ไหม แบบเขาย้ายกันมานี่เขามี community เขาเยอะมาก ซึ่งโบอยู่แคลิฟอร์เนียพอโบอยู่แคลิฟอร์เนียความหลากหลายทางเชื้อชาติมันเยอะมาก ถ้าไม่รับรวมตอนนี้นะแคลิฟอร์เนีย nice มากเมื่อก่อนกับคนต่างชาติต่างภาษา แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไง ทำไมเกิดอะไรขึ้นแบบแย่มากก็ไม่รู้เนาะ ส่วน กรีนการ์ด <laughs> พูดถึงใบเขียวลอตเตอรี่นะลอตโต้กรีนการ์ดลอตโต้เนี่ยเขาเริ่มทำตั้งแต่ตั้งแต่โบเกิดก็พิมพ์ปีหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เขาจะสุ่มมาประมาณ ห้าพัน รายต่อปีทั่วโลกนะคะ แบ่งไปเป็น หก ภูมิภาคทั่วโลก คนไทยเนี่ยสมัครอยู่ปีละประมาณ อ่าง่ายๆแบบหลักพันคนน่ะ ห้าพัน ถึงหมื่นคนอะไรอย่างนี้ ส่วนที่ได้รับเขาก็จะเขาให้ตามภูมิภาคอ่ะ เขาจะดูว่าภูมิภาคนี้คนเชื้อสายนี้เยอะหรือยัง ถ้ายังไม่เยอะก็ให้โควต้าเยอะหน่อย แต่ถ้าคนประประเทศนี้ภูมิภาคนี้ได้มาเยอะละ ก็จะให้ลดลงหน่อย คนไทยก็จะได้ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย มัน vary อ่ะ มันแล้วแต่แต่ละปีที่เขาเปิดให้มา แต่อันนี้อ่ะวีซ่าอันเนี้ย เขาจะจับฉลากเรามาสุ่มชื่อเรามา ถ้าเราได้แล้วเราก็ต้องไปสัมภาษณ์ตามกระบวนการนะคะ ซึ่งถามว่าทุกคนจะได้กรีนการ์ดไหมจากลอตโต้เนี่ยจากกระบวนการนี้จากโครงการนี้ ไม่ได้นะ ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ก็แล้วแต่ว่าใครไปสัมภาษณ์แล้วเป็นยังไง ซึ่งโบแนะนำเลยว่าคนที่จะมาอยู่อเมริกาแล้วชีวิตจะดีมีรายได้ ก็ ต้องเป็นคนที่มีทักษะวิชาชีพ ภาษาก็ต้องได้ระดับหนึ่งเพื่อเราเอาตัวรอดได้ วิชาชีพที่ ที่ขาดแคลนแล้วเงินดีก็คือพวก ซ่อมรถ คนซ่อมรถอย่างเงี้ยค่ะ ช่างเทคนิควิศวะ พวกนี้จะรายได้ดี พยาบาลหมอพวก field ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยทำงานโรงพยาบาลน่ะพวกนั้นจะรายได้ดีแล้วก็สวัสดิการดีแล้วก็ถาวร ก็ยังมีอีกหลายหลายประเภทที่โบยังไม่รู้นะว่าคนรายได้ดีเยอะ แต่ว่าถ้าถ้าจะมาอยู่อเมริกาจริงๆควรได้ภาษาในระดับหนึ่งนะคะ เพื่อเอาตัวรอดได้นะ ซึ่งไอ้วีซ่ากรีนการ์ดลอตโต้เนี่ยเขาก็จะดูนะว่าคุณมาอเมริกาเนี่ย อ่าเขาจะมีแบบเหมือนคุณสมบัติคร่าวๆก็คือจบชั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะดูหมดนะคะเขาไม่ได้อยากได้คนมาเพื่อเข้ามาในประเทศแล้วก็มาเป็นภาระให้ประเทศเขาแต่เขาอยากได้คนเข้ามาเพื่อทำให้ประเทศเขาเจริญมากขึ้นอะถ้าเราคิดอย่างนี้เราจะรู้เลยว่าเราควรจะทำตัวยังไง อ่าไปที่ไหนก็ได้ ถ้าได้คนที่มีความรู้ไปแล้วมาทำให้ประเทศมันดีขึ้นน่ะ อเมริกาชอบอย่างนั้นหลายๆประเทศแหละชอบคนอย่างนี้เขาไม่ได้อยากได้คนที่เข้ามาแล้วมาเป็นภาระเขาหรือมาทำให้ประเทศเขาต้องเสียต้องดูแลอ่ะเนาะ ต่อไป ทำไมฉันพูดยาวจังกี่นาทีละสิบหกนาทีต่อไปวีซ่าชั่วคราววีซ่าชั่วคราวนี่ก็คือไปอยู่ชั่วคราวแค่ระยะเวลาหนึ่งช่วงหนึ่งเช่นพวก วีซ่าท่องเที่ยวเอ่อ บี วัน บี ทู ก็พวกธุรกิจ ซี วัน ผ่านแดนประเภท D นี่ลูกเรือนะคะพวกลูกเรืออ่าทั้งอ่าบินแล้วก็ทางเรือ แล้วก็ E เนี่ยจะเป็นประเภท E จะเป็นนักลงทุนคนที่มาทำร้านอาหารที่อเมริกา เขาจะเป็นประเภทวีซ่านักลงทุนอันนี้คือเอา ภรรยามาได้แล้วก็เอาลูกอายุต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดปีมาได้นะรู้สึก ใช่ไหม <laughs> ไปดูเอาเองนะขอโทษที่แบบไม่แน่นอนนะส่วนต่อไปก็คือวีซ่าประเภท F ก็คือวีซ่านักเรียนนะคะอันนี้คือเป็นสายวิชาการแล้วก็ H ก็คือแรงงานชั่วคราวหรือว่า จ้างงานพนักงานฝึกหัดก็คือเหมือนเราเรียนจบที่นี่ อ่าแล้วเราก็อยากทำงานต่อที่นี่เขาก็จะมี เอช วัน บี บลาบลาบลาของเขาไปเยอะมากส่วน I ก็จะเป็นพวกผู้สื่อข่าวพวกสื่อมวลชน J ที่โบเคยทำโบเป็น Au Pair เขาเรียกว่า เจ วัน นะคะนักเรียนโครงการแลกเปลี่ยนอันนี้เป็นโครงการของสหรัฐเองที่หาคนมาทำงานแล้วจ่ายถูกๆให้อะไรเงี้ยซึ่ง อ่ามันจะอยู่ในวิชาชีพในสักทักษะสาขาที่มันขาดเช่นพี่เลี้ยงเด็กอะไรเงี้ยเออก็โบก็มาเป็น ส่วน เค วัน คู่มั่นคู่มั่นนี้มันก้ำกึ่งที่แบบ ย้ายถิ่นฐานถาวรหรือชั่วคราวแต่ว่าขออยู่จัดจัดอยู่ในประเภทชั่วคราวแล้วกันวีซ่าคู่มั่นต่างจากวีซ่าแต่งงานยังไงวีซ่าแต่งงานคือเราต้องจดทะเบียนแล้วเราจดที่ไทยก็ได้เราจดที่อเมริกาก็ได้แต่ว่าเราต้องไปสัมภาษณ์ก่อนนะส่วนวีซ่า เค วัน เนี่ย คู่มั่นก็คือเราแค่มั่นกันเรายังไม่จดทะเบียน ความคูลความดีของวีซ่า เค วัน คือมันเร็วมันเร็วกว่าวีซ่าแต่งงานมาก ซึ่งมาถึงอเมริกาปุ๊บภายในเก้าสิบวันต้องจดทะเบียน ต้องจดทะเบียนกันภายในเก้าสิบ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนกันภายในเก้าสิบต้องกลับนะจ๊ะ อยู่ต่อเนี่ยลำบากเลยนะ วีซ่า เค วัน อยู่ต่อและไม่ได้แต่งงานกับคนที่พามาลำบากนะจ๊ะเพราะว่าถ้าจะไปแต่งงานกับคนอื่นน่ะไม่ได้ มากับใครแต่งกับคนนั้นถ้าไม่ได้แต่งต้องกลับแล้วค่อยขอมาใหม่ เข้าใจไหมเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ซับซ้อนตรงนี้แหละคือเหมือน เค วัน เนี่ยคู่มั่นเขาให้ลองมาใช้ชีวิตกันดูก่อนสามเดือน ถ้าโอเค ก็ไปต่อจดทะเบียนถ้าไม่โอเคก็กลับประเทศอยู่ไปอะไรประมาณนั้นน่ะเหมือน เหมือนรายการเรียลิตี้โชว์ไหม ninety days อ่า fiancé อะไรสักอย่างนั่นน่ะนั่นก็คือเขาให้เวลา เก้าสิบ วันมาเรียนรู้แล้วก็มาจดทะเบียนกัน แล้วก็มาปรับสถานะอีกทีเป็นแต่งงาน ซึ่งขั้นตอนมันก็มันเร็วอะได้มาอเมริกาเร็วแต่ถามว่ามัน มันก็แค่ชั่วคราวอะมาถึงทำงานไม่ได้นะ เพราะเรายังไม่มีใบอนุญาตทำงาน อย่างเงี้ย ถ้าให้เชียร์นะ ถ้าให้ความคิดเห็นส่วนตัวนะจากจากโบอะมาวีซ่าแต่งงานเถอะ แล้วให้ดีก็คือมา มาสิบปีเลยนะ มันก็จะโอเค ทำไม <laughs> ต่อไป วีซ่า L นะคะ อันนี้ก็คือที่บริษัทให้ย้ายไปทำงานที่อเมริกา อันนี้เขาเรียกว่า L ถ้า M เนี่ยก็คือนักเรียนสายวิชาชีพ แล้วตัว O เนี่ยก็คือบุคคลมีความสามารถพิเศษ ประเภท P นักกีฬาศิลปิน Q การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม R เนี่ยผู้เผยแผ่ศาสนาเช่นพระ รู้ไหมว่ามีพระอยู่ที่อเมริกาเยอะมาก เพราะว่าเขามีวีซ่าเฉพาะให้พระนะคะ แต่ว่ามายังไงโบก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ ไม่เคยประสบนะ T ก็คือเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะ U ก็คือเหยื่ออาชญากรรมต่าง อ่า ที เอ็น หรือว่า ที ดี นั่นก็คือผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการค้านะคะสนธิสัญญาของนาฟตาอันนี้ก็ไปหารายละเอียดเอาเองแล้วกัน ซึ่งมันมีที่โบไม่ได้พูดถึงอีก มีวีซ่าละเอียดอ่อนน่ะ ไม่ใช่มันละเอียดอ่อน มันเยอะอะอเมริกา แต่ว่าเอาวีซ่าที่โบประสบการณ์พบเจอเองแล้วกันสำหรับโบเนี่ย ไอ อาร์ วัน วีซ่าที่ได้มาเนี่ย ด้วยระยะเวลาที่นาน แต่มันก็ให้ผลตอบแทนที่ดี เพราะมาถึงโบก็ ไปขอเลข เลขเขาเรียกเลขโซเชียลนะ เอส เอส เอ็น นะ Social Security Number นะ อันเนี้ยถ้ามีโซเชียล แล้วก็เริ่มทำงานได้เลยถ้าเราได้ใบเขียว แต่ว่าถ้าใครมาวีซ่าคู่หมั้นไม่ได้นะคะ วีซ่าคู่หมั้นเราจะต้องมี work permit อะไรมันรายละเอียดเยอะอะซึ่งโบก็เลยบอกว่าถ้าจะเลือกอะไรที่มันได้ประโยชน์กับเราในฐานะที่เข้ามาในอเมริกามากที่สุดสำหรับผู้หญิงไทยอย่างเราผู้หญิงต่างประเทศอย่างเรามาวีซ่าแต่งงาน แล้วถ้าให้ดีอะ แต่งให้เกินสองปี มาเหยียบอเมริกาวันที่เกินสองปีไปหนึ่งวัน ก็จะได้ใบเขียวสิบปีเลย ซึ่งเราจะต้องจ่ายค่าใบเขียวอีกนะ เออ มาถึงก็ต้องจะมีการจ่ายค่าใบเขียว คือทุกอย่างมันเป็นเงินเป็นทอง ฉะนั้นโบแนะนำว่า ระหว่างที่ที่อยู่ไทย ระหว่างที่รอวีซ่าต้องทำอะไรบ้าง เรียนภาษา ภาษาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะเราสื่อสารได้ โบเนี่ย stuck มัน มีปัญหาเรื่องภาษาเยอะเหมือนกันนะ ขนาดว่าโบว่าภาษาอังกฤษโบก็ไม่ได้โง่ขนาดนั้น แต่มันก็เยอะอะเรื่องการสื่อสารการใช้ชีวิตคู่มันลึกซึ้งมากกว่า การแค่ hi แล้ว how are you อะใช่ไหม คือมันมันเยอะอะซึ่งจะต้องเรียนรู้ แต่สำหรับสำหรับโบมันยาก เพราะว่าโบมีลูก แล้วการเลี้ยงลูกเล็กคนเดียวที่ไทย มันไม่มีเวลาไปเรียนหนังสือ มันก็ได้เลยสำหรับคนขยันแต่โบขี้เกียจอะเออจบขี้เกียจ ต่อไปวิชาชีพ ทักษะไปเรียนไว้เลยอ่าเขาเรียกว่าทักษะพวกทำเล็บ นวด แต่ว่าพวกเนี้ยจะต้องมาเรียนที่นี่ใหม่นะ เขาไม่รับ license จากไทยนะคะอ่าเราต้องมาเรียนที่นี่ใหม่มาเริ่มใหม่แต่การที่เรารู้อะไรมาแล้วอ่ะมันก็ทำให้การเรียนของเราง่ายขึ้นไง ซึ่งโบไปเรียนนวดไว้แต่ว่าโบก็ไม่ชอบงานนวดเพราะว่ามันเจ็บนิ้วโป้งอะนวดจนเจ็บอะก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่งานของเราว่ะเลิก <laughs> ก็เลยไม่เอาต่อนะ ต่อไปก็ภาษาแล้ววิชาชีพ โบอยากเชียร์ให้คนไปเรียนแบบแนวแบบผู้ช่วยพยาบาลเอยอะไรเอยอย่างเงี้ย แล้วมาอเมริกาก็มาต่อคอร์สสั้นๆ คืออยากให้คนทุกคนผู้หญิงไทยทุกคนน่ะมีหน้าที่การงานของตัวเองไม่ต้องพึ่งพาสามี เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความรักเรามันจะถาวร มันจะชั่วชีวิตไหมอ่ะนี่คือสิ่งที่น่ากลัวแล้วยิ่งเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง เราต้องเตรียมตัวเองนะ เพราะวันไหนมันบอกมันไม่รักเราขึ้นมาพวกนี้มันชอบไล่ออกจากบ้านมันถีบเราเลยเด้อ ซึ่งการที่เราขาไม่แข็งอ่ะแล้วเราต้องไปเริ่มใหม่ในอายุที่สมมติเลิกกันตอนอายุสี่ห้าสิบอย่างเงี้ยแล้วฉันจะต้องไปทำอะไรใหม่หมดตอนสี่ห้าสิบอ่ะมันยากใช่ไหมสมองเราการเรียนรู้ความจำอะไรมันไม่เหมือนตอนที่เราอายุสามสิบหรือเราอายุยี่สิบอีกแล้วฉะนั้นการเตรียมตัวเองแล้วการยืนยืนอยู่ได้บนแข้งขาตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่ได้สามีรวยอันนั้นคือบุญวาสนาของเขาคนที่ได้สามีเลี้ยงสามีเข้าใจสามีไม่เอ่อไม่อกอ่าไม่โวยวายหรือคือได้คนดีที่เข้าใจแล้วก็รักเราตลอดชีวิตจนจนตายจากกันน่ะดีทำบุญมาดีวาสนาเขาดีแต่เราไม่รู้อนาคตไงตอนนี้เรารักกันอยู่อะแล้วอนาคตมันจะเป็นยังไงอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าฮะทำไมทำไม ซึ่งอยากให้สาวไทยเนี่ยนะคะ เตรียมตัวมากๆสาวไทยชายไทยเพื่อนเพื่อนอ่าที่แต่งงานกับผู้ชายด้วยกันอะไรเงี้ยคือที่อเมริกามันแต่งงานได้หลากหลายมากผู้หญิงแต่งงานกับผู้หญิงก็ได้อะไรเงี้ยนะก็ก่อนเรามาเราจะต้องเตรียมตัวรับความช็อกของทั้งวัฒนธรรมทั้งของสามีเราเองหรือของคนรอบตัวด้วยเพราะว่าเวลาเขาไปเที่ยวกับเราที่เมืองไทยอ่ะมันคือการพักผ่อนเขาก็จะพาเงินที่เราเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยไปเต็มกระเป๋าไปเป็นไปจ่ายกับเราที่นู่นมันก็มีช่วงเวลาความสุขเยอะแยะใช่ไหมแต่พอเรามาใช้ชีวิตที่นี่มันคือชีวิตจริงๆชีวิตจริงที่เขาดำเนินการอยู่ทุกวันเขาดำเนินชีวิตเขาอยู่ทุกวันซึ่งมันยากจากการที่แค่เราไปเที่ยวด้วยกันเราไม่เห็นในส่วนนี้ไงก็ให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจมาระดับหนึ่งแล้วก็เตรียมเงินโบก่อนมาเนี่ยโบมีเงินในบัญชียายนะแม่โบให้ไว้แสนห้า ซึ่งขอบคุณแม่มาก เพราะว่า ค่ากระเป๋าที่โหลดเพิ่มเอยอะไรเอยคือใช้เงินนั้นหมดเลย แล้วก็ ซื้อของให้แม่บางทีแม่ก็ยังใช้เงินนั้นอยู่ ซึ่งเนี่ยโบมาตั้งแต่พฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาโบเพิ่งได้ส่งเงินกลับบ้าน เพราะว่าโบเพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ก็ไปทำเล็กๆน้อยๆเลี้ยงเด็กเหมือนที่โบเคยทำแค่อาทิตย์ละวันหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ เราไม่อยากรบกวนสามี ทุกอย่าง อย่าคิดว่า เขาให้เราโดยเขาไม่คิด ไม่มีบุญคุณ ตอนนี้มันยังไม่เป็นบุญคุณ แต่อนาคตถ้าสมมติเขารักเราน้อยลงแล้ว หรือเขามีอะไร หรือเขาไม่สบายใจทุกอย่างมันเป็นบุญคุณหมดอะจริงไหม ซึ่งโบกลัวบุญคุณมาก เพราะว่าการที่โบกลับไปไทยสามปีแล้วสามีต้องดูแล คือมันผ่านช่วงระยะเวลาพิสูจน์อะไรกันมาเยอะแยะนะ มันก็ไม่อยากให้เขาต้องมาคิดว่า เออ เรา ไม่ยอม อ่า ถึงเขาจะไม่คิดเถอะ นี่ก็ชอบคิดไปก่อนไง ก็อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจถึงถึงตรงนี้นะคะ ก็ไปลองทำเถอะ ไปหัดฝึกทำเบเกอรี่เอยอะไรเอย แล้วก็ พูดภาษาอังกฤษสำคัญมาก หัดเรียนหัดพูด อย่ารู้แค่ แค่เรื่องแบบพื้นฐานนะ พยายาม พยายาม แล้วก็อย่าคิดว่า เรื่อง เรื่องอย่างนั้น เรื่องบนเตียงเรื่องเดียวจะมัดใจเขาได้ เพราะว่าเวลามาอยู่ที่เนี่ย เราไม่ได้คิดแต่เรื่องอย่างนั้นน่ะ ค่าเช่าห้อง ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าประกันรถรายเดือน ค่าประกันชีวิตรายเดือน ทุกอย่างมันคือเงินคือทองไปหมดเลยที่เนี่ย ทุกอย่างแพงนะคะ ได้เงินเยอะก็จริง แต่ก็ต้องจ่ายแพงเหมือนกัน แล้วก็อยู่ที่เมืองที่เราอยู่เนี้ย เราต้องเคลียร์กับสามีมาให้หมดนะ ซึ่งบางรัฐอ่ะ การมีบ้านมันไม่ได้แพงไง สำหรับบางรัฐอ่ะ ค่าเช่าค่าบ้านแพงมาก ซึ่งมาถึงอ่ะ มาแบบลูกเล็กๆ ลูกอ่อนแบบเราอ่ะ ยากมากที่จะออกไปทำงาน เพราะว่าถ้าจ้างคนมาเลี้ยงลูกเราอ่ะ ค่าจ้างแพงมากนะคะ โบเนี่ยทำงานเลี้ยงเด็กอ่ะ โบได้ชั่วโมงละยี่สิบห้าเหรียญ เลี้ยงเด็กคนเดียวนะ ถ้าต่ำกว่านั้นโบไม่เอา ซึ่งโบคิดว่าโบไม่คุ้ม เพราะเวลาโบไปบ้านเขาอ่ะ โบไปทำงานให้เขาแปดชั่วโมง โบไม่เคยทำให้เวลาแค่เสี้ยวนาที ทำให้ให้ คนที่จ้างเรารู้สึกว่าจ้างมึงมานี่แม่งเสียเวลาอะไรเงี้ย โบไม่ทำ ทำงานเต็มที่ ก็เลยรับงานไม่ได้ทุกวันนะ รับประมาณอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ย เพราะว่าเหนื่อยนะ ทำทุกอย่างเช็ดกระจก เช็ดนู่นเช็ดนี่ ทำนั่นทำนี่ เคลียร์ครัวเวลาลูกเขาหลับนะ แล้วก็ทำหมดให้ ทำให้หมดให้เขาประทับใจในความเป็นไทยนะ <laughs> ก็ไปเรื่อยนะคะ ขอบคุณมากที่มาติดตามดูนะ เป็นวิดีโอที่ยาวนานมาก แล้วก็จะไม่ตัดด้วย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ ย้ำเตือนอีกทีนะ อย่าเชื่อข้อมูลโบหมด ให้ไปหาเอาเองนะคะ มีข้อมูลอยู่เต็มไปหมดเดี๋ยวนี้นะ ในโลกแห่งข้อมูลที่ง่ายแล้วก็เร็ว เราเข้าถึงได้เร็วก็ไปหากันดู ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวทีหลังจะมาแชร์อีกว่า ชีวิตในอเมริกาเป็นยังไง มาเม้าท์มอยกันนี่แหละนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย